ขอบคุณครับบอส
เดี๋ยว โบนัสเนี่ยเขาให้พนักงานในแผนกก่อน เป็นแค่แม่บ้านน่ะไปต่อข้างหลังนู่น ขอบคุณครับ
เออผู้จัดการคะแล้วโบนัสของฉันล่ะคะ
โบนัสเหรอ ปอ ถ้าเป็นแค่แม่บ้าน เธอไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้บริษัท เธอคิดว่าเธอจะได้โบนัสเหมือนคนอื่นเขาเหรอ
ขอโทษค่ะฉันนึกว่าฉันจะได้
นี่ หัดเจียมกะลาหัวบ้างนะ ไม่ใช่ว่าเห็นคนอื่นเขาได้แล้วอยากจะได้เหมือนเขา ไป ไปทำงานได้ละ
สวัสดีค่ะบอส
เป็นไงบ้างคุณปอ ได้โบนัสแล้ววันหยุดนี้ไปเที่ยวไหนล่ะ
โบนัสฉันไม่ได้หรอกค่ะฉันเป็นแค่แม่บ้าน
ได้สิ พนักงานทุกคนที่นี่ได้โบนัสหมดเลยนะ คุณหวานไม่ได้ให้โบนัสคุณเหรอ
ค่ะคุณหวานบอกว่าฉันไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้บริษัทเลยฉันก็เลยไม่ควรได้ค่ะ
งั้นฉันขอยืมชุดคุณหน่อยสิ
บอสจะเอาไปทำอะไรคะ
บอสเรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณหวาน คุณให้โบนัสพนักงานหรือยัง
ให้แล้วค่ะ
ทุกคนได้โบนัสแล้วใช่ไหม
ค่ะ ฉันแจกโบนัสให้ทุกคนแล้วค่ะ
คุณแน่ใจใช่ไหมว่าให้ครบทุกคนแล้ว
เออ มีคนนึงค่ะที่ฉันไม่ได้ให้ เขาทำตำแหน่งแม่บ้าน วันๆก็ไม่เห็นต้องทำอะไร งานไม่ได้ใช้สมองแบบนั้น ฉันคิดว่าไม่จำเป็นต้องให้โบนัสก็ได้นะคะ
คุณคิดว่างานแม่บ้านเป็นงานง่ายๆเหรอ คุณเอาชุดนี้ไปใส่ ฉันจะให้คุณไปเป็นแม่บ้าน1 วัน
แต่บอสคะ ฉันเป็นผู้จัดการนะคะ ทำไมฉันต้องทำแบบนั้นด้วย
นี่ไม่ใช่คำขอร้องค่ะ นี่คือคำสั่ง
รับทราบค่ะ
แม่บ้าน
มีอะไรเหรอคะ
พอดีผมทำน้ำหกอ่ะฝากเช็ดหน่อยนะ
ค่ะ
ถูดีๆระวังหน่อยสิ
ขอโทษค่ะ
เป็นไงบ้าง ทีนี้รู้แล้วใช่ไหม ว่าทำไมแม่บ้านควรได้โบนัส ถ้าไม่มีแม่บ้านคอยทำความสะอาด คอยจัดการหลายๆอย่างให้ บริษัทก็คงจะไม่น่าอยู่
ค่ะบอส ฉันรู้ซึ้งแล้วค่ะ ฉันขอโทษนะคะ
คุณไม่ต้องขอโทษฉันหรอกค่ะ คนที่คุณควรขอโทษก็คือแม่บ้าน คุณเอาโบนัสไปให้เขานะ
ได้ค่ะ
คุณจำไว้นะ การให้เกียรติผู้อื่นก็เหมือนการให้เกียรติตัวเอง ไม่ว่าเราจะอยู่ตำแหน่งไหน เราก็ไม่ควรแบ่งชนชั้น หากคุณให้เกียรติเขา เขาก็ให้เกียรติคุณเช่นกัน
ค่ะบอส ฉันเข้าใจแล้วค่ะ แต่ฉันช่วยค่ะ
ขอบคุณนะคะผู้จัดการ
คุณปอคะ ฉันขอโทษนะคะที่ฉันทำไม่ดีกับคุณ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
นี่เป็นเงินโบนัสของคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ส่วนนี่เป็นเงินโบนัสของฉันค่ะ ถือว่าเป็นคำขอโทษจากฉันนะคะ
คุณหวานคะ
รับไปเถอะค่ะ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว ว่าแม่บ้านมีความสำคัญกับบริษัทมากแค่ไหน
ไม่เป็นไรค่ะเรื่องมันผ่านมาแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปนะคะ